วันนี้เราจะมาเล่นคุกกี้รัน อี พี สองกันนะทุกคนมา อี พี สอง ไม่สิ อี พี สาม เพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนเราจะไม่อธิบาย เอ้ย อธิบายอะไรอีกแล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วเราอธิบายไปหมดแล้ว คลิปนี้เราจะมา สุ่มคุกกี้กัน แล้วเราก็จะมาอัพพื้นที่อาณาจักรเราด้วย เราจะไม่ต่อสู้นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยรอมันโหลดก่อน ต้องใช้เวลา งั้นข้ามไปตอนนั้นเลยแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเรามา สุ่มตัวละครกัน มาที่เตาอบ เตาอบ เตาอบ โอเคเรา นี่ มาทุกคนเราจะมาสุ่มกันนะ เราจะสุ่มเป็นสิบครั้งนะ ก็คือสุ่มทีเดียวเลยสิบอัน จะได้ไม่เสียเวลา ตาหวานไหม ตาหวานไหม ตา ไม่ตาหวานนะ แต่ว่าได้ตาแดง แสดงว่าน่าจะได้ตัวละครเพิ่มนะทุกคน ปั๊มลงไปเลย ปึ้ง อาปึ๊บ อันนี้เป็นเศษหินนะ อึ๊บ อึ๊บ อู้ เป็นเศษหินแบบของแร่เนาะ อืม ปึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วเราจะได้ตัวละคร อ่า ตัวนี้มีอยู่แล้วอะ มันซ้ำ ได้อะไร อันนี้มีอยู่แล้ว ซ้ำซ้ำ หินวิญญาณเนาะ ที่เหลือเป็นหินวิญญาณหมดเลย เออ หินวิญญาณทั้งนั้นเลย โอเค เราได้สุ่มไปแล้วอย่าเรามา นี่ขยายอาณาจักรกันดีกว่า ขยายตรงนี้ก่อนเลย เราจะต้องใช้ขวานเนาะ ขยายไปเลยใช้ขวานไปเลยเพราะขวานเรามีเยอะมาก นี่เลยเห็นไหม ส่วนถ้าเราอยากขยายพื้นที่ตรงนี้เราจะต้องไป ต่อสู้กับปีศาจ ไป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  ไปต่อสู้กับปีศาจกันเถอะ เราจะได้มีพื้นที่อาณาจักรที่ใหญ่ขึ้น โอเคทุกคนเราจะเลือกเป็นต่อสู้อัตโนมัตินะ เป็นอัตโนมัติหมดเลย ตึ้ง ตึ้ง อ่า ตึ้งเลย ตึ้งเลย อึ้ง ตึ้ง เป็นไงล่ะ เป็นไง skill โคตรสวยอะแบบว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเหมือนพลังปีศาจเลย ปึ๊บ อยากให้เคมอะมันทำแบบว่า up level ได้ไม่จำกัดนะ เพราะว่าอันนี้ในเกมเนี้ยมันอัพสูงสุดได้แค่เก้าสิบเลเวลเอง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว ไวมาก ได้พื้นที่เพิ่มแล้ว ง่ายแบบง่ายมาก อยากรู้เหมือนกันนะถ้าเกิดเราไปด่านโหดๆลึกๆอะเราจะสามารถชนะได้อยู่ไหม จริงๆถ้าเราแบบว่าเล่นแบบว่าเราไม่ต่อสู้อะไรเลยอะเราก็มีสิทธิ์แพ้นะแบบถ้าเราไม่ใช้ skill เลย นี่ได้มาใหม่แล้ว แล้วเราก็ต้องจำเอ้ยกำจัดตรงนี้ด้วย อยากขยายตรงนี้ด้วยละกัน ขยาย รายการน้ำตาล นี่ทุกคน ตอนนี้เราสร้าง โอ้เราสร้างของใหม่ได้อีกนะ เฮ้ย แต่ว่าเราต้องรอของพวกนี้เสร็จก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มีพื้นที่ในการสร้างเลยอะเดี๋ยวเราจับตัวคนอื่นมาออกก่อน นี่เลยทุกคนเราจะซื้อบ้านคุกกี้อยากซื้อบ้านคุกกี้เพิ่มนะ แต่ว่าตัวตัวสร้างหรือว่าตัวน้ำตาลเนี่ย มันมีไม่พอ ยังไงเราก็ต้องรอให้คนเขาสร้างให้เสร็จก่อนนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการมาเจอกันอีกทีตอนมันเสร็จแล้วกันนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คืออาณาจักรเรา <coughs> ขยายพื้นที่เสร็จแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้เราไปรับของรางวัลเพิ่มมานะ เพชรเพิ่มเป็น สามพัน กว่าเพชรละ โอเค เดี๋ยวขยายก่อน นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวจะกำจัด เอ่อ ต้นไม้ออกด้วย ขยาย ให้น้ำตาลมาทำ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาหาอะไรสร้างนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะสร้างได้เปล่า แต่ตอนนี้อยากสร้างอันนี้มากเลย จะสร้างไว้ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะสร้างเนี่ย อยากจะขยายตรงนี้เนี่ยให้มาอยู่ตรงนี้แทนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูซิมันตั้งตรงไหนได้ เนี่ยเนี่ยประมาณตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบ้านคุกกี้ ดูก่อน บ้านคุกกี้ บ้านคุกกี้ อันนี้ อันนี้ นี่เลย เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะ สร้างเลย แน่อย่างสวย ปึ๊บ นี่ เราได้ไม้เพิ่มมาด้วยในโกดังนะ เดี๋ยวดูก่อน ไม้นี่เรามีห้าสิบสองอัน ตอนนี้อาณาจักรเราก็กว้างแล้วนะ เราสามารถสร้างอะไรเพิ่มได้ละ เดี๋ยวเราให้อันนี้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาโลงอันนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็สร้างของตรงนี้ด้วย นี่เสร็จแล้วใช้เพชรแก้ปัญหานะ กำจัดหนึ่งวิไวเกิน โอเคมามามา เดี๋ยวเอาอันนี้มาขยายเลย <coughs> โอเคได้ละ แล้วก็ เดี๋ยวหาอะไรสร้างก่อน เอานี้ดีกว่า อันนี้น่าสร้างอะ ตั้ง ตั้งพอด้วยนะประเด็น สร้างเลยสร้างเลย ปึ้งสร้าง ตอนนี้เขากำลังเรียงข้อมูลเพื่อสร้างนะ ปึ๊บปึ๊บ เร่งความเร็ว เร่งความเร็วสิบนาทีใช่เลย ตึดึง เสร็จแล้วเห็นไหม ง่ายมากเลยเวอร์ ตึง โคตรสวยอะ ตอนนี้อาณาจักรเราคือใหญ่มาก คือมีอะไรแบบเยอะมาก ตอนนี้คืออาณาจักรเราสวย พูดได้เลยว่าสวยขึ้น สวยขึ้นจากเดิมมาก แล้วก็ต้องจัดของให้เป็นระเบียบเราด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันจะตั้งของไม่พอ เราตกแต่งอะไรเยอะไม่ได้ละ เพราะว่า เดี๋ยวไม่มีพื้นที่สร้างอย่างอื่น โอเค อุ้ย เราสร้างเพิ่มได้อีกสองอันนะ จะสร้างเพิ่มอีกเป็นอันนี้ จะสร้างเป็นตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้แหละ ปึ๊บ สร้างเลย เร่งความเร็ว หนึ่งนาที สองนาที สามนาที โอเค อีกไม่กี่วิมันก็จะเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปไว้ด้านในเดี๋ยวไป เออ อย่างนี้แหละ มันจะได้ไม่เกะกะ ใกล้เสร็จแล้ว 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 มันจะเป็นยังไง ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ตั้งไว้ตรงเนี้ย มันจะ มันจะบังไหมอะ มันดูบังๆอะทุกคน เอ้ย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  เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตึง เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าอาณาจักรตัวเองคือแบบอัพเวลขึ้นละ สวยนะ สวยนะ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ สวยมากทุกคนสวยมาก เราจะสร้างอันนี้เพิ่มด้วย ตั้งไว้ไหนดีวิตั้งตรงนี้ได้ด้วย มันจะดูแคบๆไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งมันก็ได้ ตึ๊บ อันนี้เสร็จแล้ว แต่ว่าอยากจะขอลากตรงนี้นะให้มันออกมาหน่อยนะ ลากมา แล้วก็ตั้งเอาไว้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะขอลากนี้ก่อน ลากออกมาไว้ เดี๋ยวสักตรงเนี้ย ไม่ให้มันติดกันเกินไป รู้แล้วทำไมอันนั้นมันไม่ได้ ออกไป นี่ไง กำจัด ปึ้ม โอเค ทีนี้เราก็ลากได้ละ ลากให้มันมาอยู่ตรงนี้ ปึ้ง สวยมาก ตรงนี้ก็เอาให้มาอยู่ข้างๆกันเลย ตรงนี้ อึ๊บ ช้ามาก ปึ้ง เสร็จ สวยงาม พระรามแปด โคตรสวยทุกคนตอนนี้สวยมาก เราจะต้อง อัพเลเวลนะ ปึ๊บ อยากขยับมันอีกอะ ให้มันอยู่แถวนี้ดีกว่า ให้มันไม่ไปอึดอัดกันเกินไปอะนี่แหละ ตรงนี้แหละ ที่เดิม สวยแล้วแหละ คือตอนนี้อาณาจักรเรามันอาจจะยังแบบไม่สวยมาก แต่ว่าตอนนี้มันก็ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วนะ นี่ลองผลิตดู อ๋อ ของมีไม่ครบ อันนี้ล่ะ อู้ เราใช้ตังค์ในการผลิตเนาะ โอ้ เดี๋ยวนะ คือเรายังสามารถซื้อของอย่างอื่นได้อีกในอนาคตนะทุกคน ไม่ได้ซื้อได้แค่นี้นะ อู้ แต่ว่าตอนนี้อาณาจักรเราก็คือมีของเยอะมาก ถือว่าอาณาจักรเรารุ่งเรืองแล้วทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย